السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أكرمنا بالقرآن العظيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعمالنا من الرياء. اللهم يا عليم علمنا القرآن علمنا البيان علمنا التأويل وفقهنا في الدين وادخلنا في عبادك المخلصين المهتدين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وألسنتنا من الكذب وأعمالنا من الرياء. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء وسوء الفتن يا أرحم الراحمين. ขอความรักความเมตตาความเป็นสิริมงคลเราะห์มะห์บารอกะห์ มัฆฟิเราะห์ จงมีแด่พี่น้องนะครับ รายการ The Clinic รักษาอีหม่าน เป็นรายการที่จะนำพาพี่น้องมาช่วยกันดูแลหัวใจ ช่วยกันขัดเกลาจิตใจของ ผู้พูดและก็ผู้ฟังนะครับและพี่น้องที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ ความดีงามเหล่านี้ไปยังคนอื่นต่อไปจะได้เป็นเครือข่ายความดี นะครับความดีก็จะต้องมาให้ความดีมาร่วมกันเป็นเครือข่ายและมันจะมีความเข้มแข็งอินชาอัลลอฮฺตะอาลา พี่น้องครับ เรามีนัดกันนะครับใน The Clinic รักษาอีหม่านเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเสมือนหนึ่งจากพันธสัญญาใจที่เราจะต้องมาช่วยกันดูแลอีหม่าน ท่ามกลางสถานการณ์โลกปัจจุบันที่มีสิ่งล่อแหลมมีสิ่งที่มาคอย ยื้ออีหม่านของพี่น้องให้ออกจากพี่น้องไปเนี่ย เราต้องมาช่วยกันเรื่องนี้และก็ให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ คือจริงจังเลยแหละถ้าเราเล่นนี้มันไม่ได้อีกแล้วแหละครับพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาคุยเรื่องของ ความพอเพียงหรือว่า อัซซุฮดูหรืออันซาฮิดนะครับ คนที่ไม่ให้ความสำคัญกับ โลกดุนยามากมายนักนะครับมุ่งหวังความสำคัญทางจิตใจในการขับเกลาจิตใจ ในการกล่อมเกลาจิตใจให้มีความบริสุทธิ์ให้หัวใจมีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอย่างเข้มแข็ง ด้วยสถานการณ์ของโลกปัจจุบันที่ กำลังเร่งเร้าให้ผู้คนนั้นวิ่งตามสถานการณ์ให้ทัน นะครับภาวะที่โลกกำลังก้าวไปข้างหน้าด้วยความรวดเร็วนะครับ มีเทคโนโลยีมากมายนะมาองค์ประกอบให้กับพี่น้องได้เดินตามในสิ่งเหล่านั้นและก็บางคนก็ ใช้เวลาในแต่ละวันไปกับสิ่งเหล่านี้จนลืมไปว่าเรายังมีอีกส่วนหนึ่งของชีวิตก็คือหัวใจที่ต้องดูแล พี่น้องครับสังเกตไหมครับว่า ยิ่งมีความเจริญทางวัตถุมากเท่าไหร่เนี่ย มนุษย์ยิ่งจะเหือดแห้งเรื่องของหัวใจหรืออีหม่านนะครับมากขึ้นเท่านั้น นั่นก็แสดงว่า ในมุมกลับกันในความเจริญที่อำนวยความสะดวกกับเราได้อย่างมากมายเนี่ย เรากลับมีหูอีหม่านที่เหือดแห้งมากลง นะครับเรากลับมีการ นึกถึงอัลเลาะห์ที่น้อยลงอย่างนี้ บอมาจูคอมาจูนี่อย่างนี้ อีเมเขาตายเขา Nah, haning kita udah perhati tengok, khususnya pemuda dan pemudi hari ini ni, dia habiskan masa dia dengan torasak dia, dengan bermain dia tu, siapa kok game tak game. นี่คือสิ่งที่จะมาคอยเป็นกับดักชีวิตของเราให้หลุดไปจาก สายสัมพันธ์ที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลาตักนะตูมิเราะห์มะติลลาห์นะครับ เพราะฉะนั้น ในความเป็นจริงเราจะต้องไม่หมดสิ้นหวังจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงว่าต้องมีการเชื่อมโยงต่อพระองค์อยู่ตลอดเวลา ทีนี้ พอเรามีสิ่งอื่นเข้ามาทดแทนนะครับทดแทนการนึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาทดแทนซิกรุลลอฮ์ทดแทนกุรอาน นะครับทดแทนความดีงามอื่นด้วยสิ่งที่เราด้วยสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีที่ชื่ออย่างนี้นะครับ อีหม่านที่เราเคยมีที่เราเคยใช้ในการขับเคลื่อนหัวใจมันก็เริ่มน้อยลงเริ่มน้อยลงเริ่มน้อยลง เราสิ้นเปลืองเวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระ บางคนไม่ได้มีภารกิจไม่ได้มีงานอะไรที่เกี่ยวกับโทรศัพท์เลยแต่ก็เล่นกับมันอยู่ทั้งวันนะครับ อยู่ทั้งวันจนละหมาดสายนะครับจนลืมนึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาจนขาดการอ่านอัซการเช้าเย็นจนอ่านกุรอานก็ไม่ได้ก็ไม่ทันจนละหมาดตะฮัจญุดก็ไม่ทันละหมาดวิเตรก็ไม่ทันละหมาดดุอาก็ไม่ทัน เรา เอาสิ่งอื่นมาทดแทนอามันอิบาดะห์เหล่านี้ไป มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องมาคิดกันใหม่ นะครับท่ามกลางโลกที่มันเจริญเนี่ยเราควรจะให้อีหม่านเราเจริญงอกงามขึ้นไปด้วย ใช้เทคโนโลยีใหม่นะครับเปลี่ยนมุมมองใหม่จากการที่เราเล่นสิ่งที่ไร้สาระมาดูสิ่งที่มีสาระ The Clinic นะครับจึงเป็นเสมือนอีกหนึ่งรายการที่จะนำพาพี่น้องได้ท่องไปในโลกแห่งความดีงาม โลกที่จะมาช่วยกันขัดเกลาจิตใจนะครับ จิตใจพี่น้องครับ ต้องคุยกับมันตลอด ต้องรักษาตลอด นะครับ มันคือความป่วยไข้ของจิตใจเนี่ยบางคนไม่รู้สึก Hak ni kita bimbang ni hati tubuh badai panah tak apa, kita dah makan ubat, sakit perut makan ubat, sakit kepala makan ubat. Tapi buat hati email tak gerak ni, kita nak makan apa? เรากลับเฉยเมยเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เราไม่รู้สึกตัว ถึงการบกพร่องถึงการป่วยไข้ของหัวใจหานี่ปัญหาเลย พอไม่รู้สึกถึงความป่วยไข้ของใจนะครับ kita nak ubat tak boleh lah. ก็ไม่มีวิธีการที่จะมารักษาใจของเรา เพราะฉะนั้นพี่น้องครับเรา อย่าให้เวลามันผ่านเนิ่นนานไป นะครับ พี่น้องและก็ผมมีเราอยู่บนโลกนี้ไม่กี่วันนะครับ60 ปีนี้น้อยเหลือเกินครับพี่น้อง70 ปีก็น้อยมากนะครับ อัลลอฮ์กล่าวกุรอานว่าวันโลกหน้าเนี่ยทั้งผมและพี่น้องจะคุยกันแล้วบอกว่า เราอยู่ในโลกวันก่อนเนี่ยแค่เศษเสี้ยวหนึ่งของเวลากลางวัน นะครับไม่ใช่หนึ่งวันนะคือเศษเสี้ยวหนึ่งของเวลากลางวันนะครับ นั่นคือทั้งชีวิตของเราบนโลกดุนยานี้นะครับนี่คือสิ่งที่คำพูดของมนุษย์ในวันกิยามะห์ ยิ่งคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีอันมุจริมีนคนที่เป็นอาชญากรคนที่เป็นนักโทษคนที่ทำความผิดเนี่ยยิ่งขาดทุนใหญ่เลยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับเนื้อหนังมังสาที่พี่น้องมีที่พี่น้องครอบครองทุกอย่างในวันนี้สุดท้ายมันก็จะไม่มีอะไรเลย อัลลอฮฺอักบัร มาช่วยกันดูแลหัวใจครับพี่น้องด้วยการ อัซซาฮิดนี่ก็คือคนที่มีความพอเพียง พอเพียงในแง่ของเรามุ่งมั่นในอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ไปยึดติดกับดุนยาอะไรมากมาย สิ่งที่เราวิ่งไล่อยู่ในวันนี้ถ้าเป็นเรื่องเงินทองพี่น้องครับ เราทำเท่าที่เราพออย่าละโมบจนเสียอิบาดะห์จนเสียอีหม่านจนเสียอากีดะห์ เราอย่าวิ่งไล่นะครับ การต้องซื้อสิ่งโน้นนั่นนี่การสร้างบ้านที่ใหญ่โตมโหฬารจนเราสูญเสียความเป็นบ่าวที่ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เรายึดมั่นอยู่ในกรอบของอิสลามที่ได้สั่งสอนที่ได้วางกรอบที่ดีให้กับพี่น้องเอาไว้เนี่ยอย่างมั่นคงในกรอบนี้ นะครับถ้าพี่น้องร่ำรวยจากการทำงานเพื่ออิสลาม ก็ดีครับพี่น้องแต่เราไม่ต้องการคนร่ำรวยที่ลืมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนร่ำรวยที่ ไม่มีความพออยู่ในหัวใจ นะครับเพราะว่าไอ้ตัวความพอนี่แหละจะนำมาซึ่งความสุขในใจของเราอย่างแท้จริง ทีนี้ไอ้ความพอพี่น้องครับไม่ใช่การขี้เกียจนี่ต้องแบ่งให้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าละหมาดที่มัสยิดแล้วก็ไม่ยอมทำงานอะไรเลย อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับเราจะเห็นมุมินที่อะไรครับฟะอิซาฟารอกตะฟังซอบะ ทำงานเสร็จเป็นหนึ่งงานทำงานชิ้นที่สองแล้วก็ชิ้นที่สามแล้วก็ชิ้นที่สี่ แต่พอเสียงอาซานอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรก็ไปมัสยิดเป็นคนแรก นะครับพอถึงเวลาต้อง ทำภารกิจก็เป็นคนแรกที่ไปถึงที่นั่น เราใช้ชีวิตในดุนยาในรูปภาพของผู้ศรัทธาที่มีครบองค์ประกอบของความพอเพียง นะครับมีเสื้อผ้าใส่ด้วยความสวยงามนะครับมี ที่อยู่อาศัยมีอุปกรณ์ในการใช้ด้วยความสวยงามด้วยความพอเพียงไม่ละโมบนะครับไม่อยากจะได้ของผู้อื่น ไม่อิจฉาริษยา นะครับไม่มีคุณลักษณะเหล่านั้นที่มาเข้ามาในใจของพวกเราสร้างความพอเพียง สร้างความดีงามและก็ช่วยกันเกื้อกูลในความดีงามเหล่านี้ให้กับคนข้างๆเราด้วยอินชาอัลลอฮฺตะอาลา เนื่องจากเราจะต้องหาวิธีการเลยครับในวันนี้พี่น้องสิ่งที่มันถาโถมเข้ามาเรื่องมอซียะ Ya banyak lah ni. Dan benda maksiat, benda dosa duk masuk kita lah ni. Allahu Akbar. Nyawa tak ada. มันเข้ามาจนเราบางครั้งตั้งตัวไม่ทันครับและมันรวดเร็วมาก บางครั้งเข้ามาในบ้านเราไม่พอนะครับมาเอาลูกของเราไปด้วยเอาคนข้างบ้านเราไปด้วยเอาครอบครัวเราไปด้วยเอาญาติพี่น้องเราไปด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้เรายังคงนิ่งเฉยกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ เราต้านกระแสยาฮิลียะห์นี้ไม่ไหวหรอกครับพี่น้อง การสร้างจิตใจให้มีอีหม่านให้มีความพอเพียงจึงเป็นเสมือนฐานสำคัญ หรือเกราะที่จะมา คอยป้องกันหัวใจของพี่น้องนะครับและของผมเองโดยเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับให้ได้ปลอดภัยจากสิ่งเหล่านี้ นะครับเรามีเวลาการทบทวนตัวเองในแต่ละวันในแต่ละคืนก่อนนอน ทบทวนอีหม่านที่เรามีในแต่ละวัน มีการอภัยให้กับพี่น้องทุกคนก่อนนอน มีการสร้างความดีงามทำความดีงามมีการสะสมแต้มความดีในแต่ละวันนะครับเพิ่มเข้ามาในตัวของเรา และก็สร้างความดียาริยะห์ ใช่ไหมครับสร้างความดีเป็นยาริยะห์นะครับอย่างเช่นซอดะกอฮ์ยาริยะห์ วิชาความรู้ที่มีประโยชน์นะครับและก็ลูกที่ซอเลห์ดุอาให้กับพ่อแม่ที่ตายจากไป นี่คือสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ให้รอดพ้นจากสิ่งเหล่านั้นนะครับและถ้าหัวใจเราไม่สะอาดพอนี่พี่น้องครับอัลลอฮฺอักบัร เอาไม่อยู่ครับพี่น้อง นะครับหัวใจที่มุคลาซีนเท่านั้นแหละที่ชัยฏอนก็มากล้ำกลายไม่ได้ และลองถามเราในวันนี้ว่าที่เราทำอามานทั้งหมดในแต่ละวันเนี่ยเรามีมุคลาซีนอิคลาสประมาณไหนครับพี่น้อง ถ้าเรายังคงมุ่งมั่นจะทำเพื่อชื่อเสียงเพื่อหน้าตาเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อตำแหน่งการงาน เราก็เสียดาย เพราะว่าไอ้งานเหล่านั้น จะเป็นเกราะมาป้องกันหัวใจพี่น้องไม่ได้ Tak boleh. Betul ikhlas ni, ya syaitan ya megi habis lalu dah. Dia peri, kalau pasal pakai duit, berduit peri. Pakai rain pun rain peri. Pakai gotu pun peri belaka. Kena jaga ikhlas ni jadi molek. Pakai jaga ikhlas jadi molek. Lepas tu kira hati we di molek. Kau kena orang ni, Nabi kata kalau lah hati dia molek, molek habis anggota lain. Dia hati molek, mata molek, telinga molek, mulut molek, tangan molek, kaki molek, molek habis. แสดงว่าจุดศูนย์รวมจุดศูนย์กลางในการที่จะมาคอยขับเคลื่อนของคนคนหนึ่งก็คือหัวใจ อะลาวะยัลกัลบ หัวใจนี่แหละครับ วันนี้มาทำอย่างให้ The Clinic นี้รายการนี้จะมาคอยปกป้องหัวใจของพี่น้องให้เป็น ไฟซา ซอลฮันยะซดุกุล ในเมื่อใจมันดีแล้วเนี่ยครับ ไอ้ใจตัวนี้แหละก็จะมาทำให้องค์ประกอบอื่นในร่างกายเนี่ยมันจะดีไปหมดเลย ในเมื่อใจดีครับสายตาก็จะมองแต่สิ่งที่ดี นะครับหูฟังสิ่งที่ดีปากพูดในสิ่งที่ดีมือทำในสิ่งที่ดีเท้าไปหาสิ่งที่ดี คิดในสิ่งที่ดีและองค์ประกอบแห่งความก็จะมันเป็นองค์ประกอบที่มีความเข้มแข็งครบวงจร และก็เช่นเดียวกันถ้าเรามีจิตใจที่ไม่ดีแหละครับพี่น้อง ฟาซารันยะซดุกุลลุ ก็จะนำมาซึ่งผลเสียของจิตใจหรือของอื่นที่มากมายเช่นเดียวกัน อัลลอฮฺอักบัรนะครับนั่นคือปัญหาเพราะฉะนั้นนะครับ เรามาดูแลหัวใจกันในวันนี้เนี่ย เพราะว่า จุดสำคัญที่เราจะได้ผ่านพ้นอุปสรรคชีวิตบนโลกใบนี้ไปก็คือหัวใจ ก็คือหัวใจครับพี่น้อง ทำอย่างให้หัวใจเราในวันนี้เป็นหัวใจที่อีหม่านอย่างแท้จริงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าปาเด็ดดอก Nah, kita duduk muka bumi hari ni, hatulah haning lah, gotulah goning lah. Kita ada benda สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอุปสรรคในชีวิตเราในวันนี้เนี่ยมากมายเหลือเกิน นะครับยิ่งถ้าพี่น้องมีครอบครัวแล้วมีลูกมีเต้าบางคนก็มีนะครับลูกเขยลูกสะใภ้มีหลงมีหลานมีเหลนมาโอ้พี่น้องครับ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราดูแลมันไม่ดีเนี่ยมันก็จะมาเป็นเสมือนปัญหาสำคัญที่มาคอยดึงอีหม่าน ให้มันออกไป เรายุ่งอยู่กับการงานจนลืมไปว่างานน่ะนะครับจริงแล้วเนี่ยนะครับ นี่คือสิ่งจะนำพาพี่น้องไปยังวันอาคิเราะห์ฟะมะยะมันมิสกอลซะเราะตินค็อยรยะเราะห์วะมะยะมันมิสกอลซะเราะตินชัรยะเราะห์ อย่าลืมนะครับว่าทุกอามัลที่พี่น้องปฏิบัติที่พี่น้องทำในแต่ละวันในแต่ละเช้า นะครับนั่นคือสิ่งที่จะต้องถูกทดสอบ หรือสิ่งที่พี่น้องจะต้องเห็นมันทั้งหมดในวันกิยามะห์ มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์ ยิ่งถ้าเรามีหัวใจที่ดีพี่น้องครับ จะนำมาซึ่งความดีงามในตัวของพี่น้องมากมายก่ายกองด้วยกันอัลลอฮฺตะอาลาไม่ซอลิมนะครับพี่น้องเราไม่ต้องกลัว สิ่งที่พี่น้องทำในแต่ละวันนี่นะครับจะเป็นสิ่งเล็กสิ่งน้อย อัลลอฮ์จะเห็นจะให้เราเห็นและตอบแทนในสิ่งเหล่านั้น พี่น้องครับ ท่านรอซูลบอกว่า เราตื่นมาในแต่ละวันในตอนเช้ามาในสภาพที่มีที่อยู่อาศัยอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับสังเกตตัวเองไหมครับ เราตื่นมาในสภาพที่เรามีที่อยู่อาศัย นะครับมีบ้านที่อยู่อาศัยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ และก็สองมีอาหารการกินที่ดี นะครับหมายถึงว่าไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บมีอาหารการกินที่ดีครับตื่นเช้ามามีอาหารมีข้าวยำมีนะครับมีข้าวเหนียวปิ้งมีขนมนู้นขนมนั้นขนมนี้เราก็ทานได้อย่าง มีความสุข และก็มีสุขภาพที่ดี ร่างกายเข้มแข็งนะครับไม่ได้ปวดเอวไม่ได้ปวดน่องไม่ได้ปวดขาไม่ได้ปวดหัวตื่นมาก็ สุขภาพดี สามอย่างนี้นะครับรอซูลบอกว่าถ้าเราตื่นเช้ามาและมีสามอย่างนี้ครบเนี่ย ท่านบอกว่า เราได้ครอบครองโลกแล้วโลกใบนี้แล้วทั้งใบโดยสมบูรณ์ พี่น้องครับ และลองถามตัวเราว่าในแต่ละวันที่เราตื่นเช้ามาเราได้ครอบครองสิ่งนี้มานี่นานไหนมาแล้วครับ Setengah orang itu bangun pagi tu Masya Allah, cukuplah kau dah sebenarnya. ที่เรามีสามอย่างนี้ครบถ้วนเนี่ยเราซูลบอกว่าเราได้ครอบครองโลกนี้ทั้งใบแล้วอย่างสมบูรณ์เนี่ยแสดงว่าอะไรครับ คนที่มีมันเขาคิดได้นะครับว่าถ้างั้น หน้าที่ของเราในแต่ละเช้าที่ตื่นมาคือต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ พระองค์ที่คอยดูแลเราให้ที่อยู่อาศัยเราให้อาหารเราให้สุขภาพที่ดีแก่เรา ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะสำคัญไปกว่าสามอย่างนี้ครับพี่น้อง นะครับแล้ว ตื่นมาแล้วยังไม่ได้เจ็บป่วยยังกินอาหารได้นะครับบางคนตื่นมาแล้วปากเบี้ยว บางคนตื่นมาเช้าแล้วบ้านนี่หมุนเลยครับ ลองนึกภาพเหล่านั้นดูนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าหัวใจเราดีเนี่ยตื่นเช้ามาทุกวันพี่น้องจะได้ ใช้หัวใจตัวนี้แหละในการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหัวใจไม่ดีจะไม่รู้จักขอบคุณต่อพระองค์ เห็นไหมครับ มีมนุษย์เท่าไหร่ที่ตื่นเช้ามาอ่านดุอาก็ไม่ได้อ่านดุอา ไม่ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ว่าปกไก่ก็ Tu hari nak hari nah sihat nak hari boleh makan nak hari ada rumah boleh duduk, ada kereta boleh naik, semua cukup molek, tapi tak ada syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. La ilaha illallah. เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาช่วยกันนะครับมาช่วยกัน นะครับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตที่เคย ทำสิ่งที่ไม่ดีมาทำสิ่งที่ดีงามแล้วก็มาดูแลหัวใจให้เป็นพิเศษ นะครับถ้าพี่น้องไปซื้อปลาที่ตลาดพี่น้องเลือกปลาที่สดๆใช่ไหมครับอ๋อถูกต้องครับใช่แล้ว ถ้าพี่น้อง ซื้อเสื้อผ้าเลือกเสื้อผ้าที่ดีๆสวยๆถ้ามีราคามียี่ห้อ ใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องจะสร้างบ้านก็ต้องมีแปลนบ้านที่ถูกสเปคพี่น้อง มีทุกอย่างครบมีห้องน้ำมีห้องนอนมีห้องนั่งเล่นมีโน่นนั่นนี่อะไรมากมายใช่ไหมครับพี่น้อง เราดูแลในสิ่งเหล่านี้นอกกายเราเนี่ยครบถ้วนสมบูรณ์นะ อาหารการกินเรามาชาอัลลอฮ์เสื้อผ้ามาชาอัลลอฮ์ที่อยู่อาศัยมาชาอัลลอฮ์ ขนาดสิ่งของนอกกายซึ่งมีวันย่อยสลายมีวันดับสูญเรายังจริงจังได้ขนาดนี้แล้วหัวใจแหละครับพี่น้อง หัวใจที่เป็นเสมือนจุดบงการกองบัญชาการของร่างกายเราเนี่ย ท่านจะไม่ดูแลอะไรเลยหรือ จะไม่ใส่ใจเลยหรือ มันได้หรือมันใช่หรือไม่ได้นะครับ ในเมื่อหัวใจมันสำคัญกว่าอย่างอื่นทั้งหมดมันก็แสดงว่า สิ่งที่พี่น้องสิ่งที่ผมจะต้องให้การดูแลเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยก็คือหัวใจ รักษามาให้ดีครับพี่น้องดูแลมาให้ดีครับพี่น้องตอนนี้คือสิ่งที่จะนำพาพี่น้องไปยังอัลเลาะห์ตะอาลาด้วยความสมบูรณ์ คุซุสเนาะ นะรักษาใจให้อยู่ในความอิคลาสอินนะมัลอามาลุบินนียาต ทุกอามานนะครับที่เราทำเนี่ย อิคลาสเป็นเงื่อนไขสำคัญ ให้มันออกดอกออกผลให้นำมาซึ่งสิ่งที่งดงามมากมายหลังจากนี้ไป นะครับเพราะฉะนั้น นะครับตัวเรานี่เป็นเสมือน สิ่งที่จะต้องนำพาไปให้ได้ไปยังอาคิเราะห์โดยมีหัวใจนะครับเป็นสิ่งส่องนำทาง เพราะฉะนั้นนะครับให้ใจเราวันนี้อินชาอัลลอฮฺตะอาลาเป็นใจที่งดงามต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เป็นหัวใจที่ซอลุฮัต ซอละห์ เป็นหัวใจที่มีความใสสะอาด อิคลาสและอินชาอัลลอฮฺตะอาลาด้วยความอิคลาสนี่แหละนะครับจะนำพาพี่น้อง นะครับไปสู่สวรรค์ได้อย่างปลอดภัยครับอิตุลาซาโยอินชาอัลลอฮ์ในเวลาสั้นๆนะครับ The Clinic นะครับ คลินิกรักษาอีหม่านนะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลาครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ